ผมคิดว่าผู้บริโภคเองก็น่าจะใช้โอกาสในการที่จะพิจารณานะครับว่าข้อเสนอเหล่านั้นได้ถูกใจหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็น moment ของการ เลือกนะครับในการเลือกที่สนุกสนานมากขึ้นหรือว่าที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจมากมากกว่าปกตินะครับ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว 90.5 กับแอดนงนาถ หานวิไลค่ะช่วงนี้เราจะคุยเรื่องของธุรกิจรถยนต์ค่ะธุรกิจรถยนต์ในโค้งสุดท้ายจะสดใสแค่ไหนและ Mazda จะสู้ศึกการตลาดอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณธีร์ เพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda เซลส์ประเทศไทยจำกัดตอนนี้อยู่ในรายการของเราเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีและพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณธีร์คะ
สวัสดีครับ พี่แอดครับ
อ๋ออยู่ที่โชว์รูมเหรอคะหรือที่ไหนออฟฟิศเหรอคะ
อยู่ที่บริษัทครับผม
อ๋อค่ะข้างหลังเป็นรถ Mazda เต็มไปหมดเลยเยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะค่ะยินดีมากเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใกล้งานสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือทาง Motor Expo ในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนคุณธีร์เรียนถามเรื่องของการเปิดประเทศค่ะการเปิดประเทศนี่ธุรกิจรถยนต์ได้รับอานิสงส์มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ครับผม ก็จริงๆอย่างที่เราเห็นนะครับตั้งแต่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประเทศเราได้มีการปลดล็อกหลายๆอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดห้างเปิดร้านอาหารนะครับก็เป็นสัญญาณที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความคลายกังวลมากขึ้นนะครับในส่วนของรถยนต์เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ จริงๆแล้วแนวโน้มมันดีขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าจริงๆปีนี้เนี่ยโควิดเราเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าถ้าเรามองเปรียบเทียบกันระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของว่า ปีที่แล้วเนี่ยโควิดจะเกิดต้นปีนะครับ ปีนี้โควิดจะเกิดกลางปีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเรามองตัวเลขทางเศรษฐกิจเองก็ตามหรือว่าตัวเลขความมั่นใจผู้บริโภคเองก็ตามนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยเราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับจุดต่ำสุดของปีนี้เนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณเดือนสิงหานะครับ
อือหือ ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าอย่างรถยนต์เองเนี่ยตัวเลข ของกันยาก็เริ่มดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ
อือหือ
พอมาเป็นตุลาเนี่ยก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ดีขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พฤศจิกายนเนี่ยหลังจากประเทศเปิดเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
traffic ที่มาที่ศูน โชว์รูมผู้จำหน่ายเองหรือว่า ยอดที่เริ่มที่จะมีการขยับเพิ่มกระเถิบขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับสถานการณ์ปกตินะครับก็คิดว่าเป็นผลรวมๆกันทั้งในเรื่องของการปลดล็อกเอง
อือหือ
ความสบายใจของผู้บริโภคจากการที่เรามีการเร่งฉีดวัคซีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยผมคิดว่าทางรัฐบาลก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็ได้ยินว่า90ล้านคนแล้ว90ล้านโดสนะครับสำหรับ
10ล้านโดสค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คิดว่ามันเป็น องค์ประกอบหลักองค์ประกอบหนึ่งนอกเหนือจากการคลายล็อกประเทศนะครับแล้วก็โครงการต่างๆที่มาช่วยไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศเองนะครับหรือว่าเรื่องนโยบายดอกเบี้ยเองต่างๆผมคิดว่ามันเอื้อกันหมดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่ว่า มันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วอย่างที่ผมมองในเดือนสิงหาคมเนี่ยเราก็เลยมองว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ คาดการณ์นะสำหรับยอดขายรถยนต์ในปีนี้ไว้ยังไงบ้างคะปี 2564 ค่ะ
ครับต้องเริ่มอธิบายอย่างนี้ครับปีที่แล้วเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์ประมาณสัก 790,000 นะครับเกือบ 800,000 อย่างแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าโควิดช่วงเกิดรุกหนักในช่วงต้นปีนะครับช่วงประมาณสักเมษา ไล่ไปแต่ว่าปีนี้เนี่ยเรามาเกิดโควิดช่วงพีคๆในช่วงกลางๆปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มกระเถิบตัวดีขึ้นมีสัญญาณดีขึ้นแต่ว่าโค้งสุดท้ายของปีนี้ตอนนี้มันเหลือแค่2เดือนนะครับ
ใช่
2เดือนโดยประมาณนะครับเราก็เลยมองว่ามันน่าจะ ไม่เท่ากับปีที่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนว่า2เดือนสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่กระตุ้น
อือฮึ
ให้ดีขึ้นจากช่วงกลางปีอย่างดีขึ้นอย่างเยอะแยะอย่างเห็นจับต้องได้เลยนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ทำให้สามารถที่จะไล่ไปเทียบเท่ากับจำนวนตัวเลขอุตสาหกรรมปีที่แล้วได้นะครับทางเราก็มองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 720,000 จนถึง 750,000 นะครับโดยประมาณ
อืม
นะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะฮะมันก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ
demand supply อย่างเดียวนะฮะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบรรยากาศด้วยแล้วก็จริงๆแล้ว
อือฮึ
supply เองก็เป็นตัวกำหนดเช่นกันนะครับว่าการฟื้นตัวของ อุตสาหกรรมรถยนต์จะเป็นไปได้มากน้อย เท่าไหร่นะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องของ supply บางชิ้นส่วนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยที่จะคลี่คลายออกไปได้นะครับ
ค่ะค่ะนะเรื่องของวิกฤตการณ์ด้านชิ้นส่วนนี้คิดว่าสิ้นปีนี้น่าจะเบาบางลงนะคะก็ปีหน้าก็น่าจะเข้าที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามปีนี้
ครับ ครับ
ตัวเลขของยอดขายรถยนต์ก็ยังไม่เท่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่าโควิดนี่แหละนะคะ
ใช่ครับ
ที่มาเจอในช่วงฤดูขายด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้
ครับ
ในส่วนของ Mazda เองนะคะ ตั้งเป้ายังไงคะสำหรับปีนี้คะ
มาสด้าเองตั้งเป้าอยู่ที่ส่วนแบ่งการตลาด 5% นะครับก็อย่างที่มันมีปัจจัยอย่างที่เราทราบกันดีมีปัจจัยภายนอกนะครับที่อาจจะทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้หลายๆอย่างนะครับมีความไม่แน่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเองเราก็
อืม ค่ะ
พยายามที่จะตั้งเป้า ในเชิงของยอดขายเราเป็นในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดแทนนะครับเพราะว่าถ้าตลาดโตเราก็ตั้งเป้าว่าจะต้องโตตามตลาดนะครับตามกลไกแน่นอนนะครับแต่ถ้าตลาดลดลงเนี่ยจากกลไกที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เรา
อือหือ อือหือ อือหือ
ต้องคล้อยตามตลาดไปเช่นกันนะครับเราก็เลยตั้งเป้าอยู่ที่
ค่ะ
5% ของส่วนแบ่งการตลาด
5%ของ750,000คันโดยประมาณนะคะ
ใช่ครับ
อืมนะคะ Market Share ตัวนี้ก็เรียกว่าการทำ Market Share ก็สำคัญเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ที่จะต้อง <laughs> ใช้กลยุทธ์เยอะเลยทีเดียวนะคะทีนี้ในส่วนของการรุกตลาดปลายปีนะคะก็ คงจะต้องมีตัว Product มี Marketing Strategy อะไรต่างๆเนี่ยตัว Product ของ
ครับ
Mazda คือ Mazda CX-3 ใช่ไหมคะที่ถือว่าเป็นรถ
ครับ
crossover SUV รุ่นเริ่มต้นนะคะเห็นล่าสุดเพิ่งจะมีการปรับโฉมอีกใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวสำคัญเลยหรือเปล่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับCX-3 เป็น SUV ตัวแรกของในกลุ่ม CX Series ของ Mazda นะครับโดยที่ CX-3 เนี่ยจะเป็นรุ่น Compact Crossover SUV นะครับ
อือหือ
เป็นตัว เราคิดว่าเป็นสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับกับราคาแล้วก็ออปชันที่เราให้เนี่ยมันเป็นSUV คันแรกนะครับคล้ายๆกับรถคันแรกเลยนะที่ผมอาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็น
อืมอืม
SUV คันแรกนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นตัวแรกในกลุ่มของ CX Series นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวหลักในการทำตลาดของ Mazda นะครับ โดยที่ตัวที่เราให้ความสำคัญ CX-3 ถัดจาก CX-3 ถัดไปก็จะเป็น CX-30
อือหือ
CX-5 CX-8 นะครับไล่ไปนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของ
อือหือ
demand นะฮะเราก็จะเห็นว่ากลุ่มของ SUV นะครับหรือ crossover SUV หรือ SUV เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีความต้องการที่เติบโตขึ้นนะครับในทุกๆปีนะครับแล้วก็
ตลาดรวมนี่โตประมาณเท่าไหร่คะสำหรับ SUV ค่ะ crossover SUV ค่ะ
โดยรวมนะฮะถ้าเป็นตัวเลขรวมกับถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้โตอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่ามันมีสภาวะทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ย SUV ก็ลดน้อยที่สุดนะครับมีการ
อืม
กระทบกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจหรือโควิดเนี่ยน้อยกว่ารถยนต์นั่งนะครับแล้วก็ถ้าในส่วนของ Mazda เองเนี่ยในกลุ่มของ SUV เนี่ยเราโตค่อนข้างเยอะนะครับ CX แม้กระทั่งตลาดเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อย่าง CX-3 เนี่ยปียอดขายของปีนี้เนี่ยใน8เดือนใน9เดือนแรกนะครับใน10เดือนแรกโทษทีครับ10เดือนแรกเนี่ยเราโตขึ้นประมาณ
ค่ะ
104% นะครับ
104%เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
104%
โตเยอะขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ
ซึ่ง ครับ
แสดงว่าเป็นรถที่ถูกใจผู้บริโภค
ก็พอ ครับ
ราคา reasonable price หรือมีปัจจัยอะไรคะที่ได้โตมากขนาดนี้คะ
CX-3 น่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับเพราะว่าเราเลือกเน้นในเรื่องของความคุ้มค่านะครับกับตัวรถเองเนี่ยซึ่งเป็นรถที่เราเน้นในเรื่องของคุณภาพกับวัสดุที่เราใช้กับรถทั้งคันนะครับแล้วก็เลือกสมรรถนะที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าในรถระดับเดียวกันนะครับเราเลือกที่จะใช้เครื่องยนต์
อืม อืม
Skyactiv G 2 ลิตรนะครับเป็นเครื่อง2ลิตรแล้วก็
อืม อืม
แน่นอนว่าเรื่องของออปชันต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับในราคาที่เริ่มต้นที่ 769,000 บาทนะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าก็เป็นอย่างหนึ่งที่ Mazda พยายามเพราะว่าเครื่อง 2,000 เนี่ย ถ้าคนที่อยู่ในวงการรถยนต์ก็จะพอที่จะเห็นได้ว่า 2,000 ราคานี้ส่วนใหญ่ในอดีตไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับเราก็พยายามที่จะปรับ ตั้งราคาแล้วก็ความคุ้มค่านะครับก็เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนใจตัว CX-3 และเราก็สามารถทำยอดขายโตขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ
อืมอืมแสดงว่ากลยุทธ์ pricing ก็สำคัญ ในภาวะแบบนี้ใช่ไหมคะคุณธีคะค่ะ
ครับ ในส่วนของ pricing ผมเรียนว่าเราไม่ได้เป็นรถที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่าเราเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดอันนี้คือกลยุทธ์หรือว่าความเป้าหมายที่เราอยาก จะตั้งให้เกิดกับรถ Mazda ทุกๆรุ่นนะครับเช่นกันกับเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปก่อน
อืม
CX-3 ก็คือ CX-5 กับ CX-8 นะครับก็
อืม
CX-5 ก็จะเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะครับซึ่ง เน้นในเรื่องของสมรรถนะและก็ครอบครัวขนาดกลางขนาดเล็กขนาดกลางนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปเช่นกันก็คือ CX-8 นะครับ CX-8 ก็จะเป็นรถ
อืม
SUV ที่มีให้เลือก เป็นแบบ3แถว7ที่นั่งแล้วก็แบบ3แถว6ที่นั่งนะครับก็จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับก็เช่นกันฮะทั้ง
อืม
CX-5 CX-8 ก็พยายามใช้กลยุทธ์ในเรื่องของราคานะครับแล้วก็ความคุ้มค่านะครับเพื่อให้
อืม
ลูกค้าเนี่ยเป็นสมการที่ทุกคนพอใจนะครับในแง่ของความคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับกับออปชันที่ได้มาแล้วก็สมรรถนะของตัวรถที่ได้มาครับ
อืม ค่ะก็เรียกว่าตั้งราคาให้คุ้มค่าเงินนะคะที่ลูกค้าจ่ายไปนะก็เลยกระชากใจให้
ครับ
ให้คนมาซื้อรถในภาวะแบบนี้ได้นะก็อาจจะเป็น real demand นะที่ยังมีความจำเป็นต้องใช้รถอยู่นะคะพอราคาเหมาะสมสมเหตุสมผลก็เลยตัดสินใจได้นะคะแต่ว่าในวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวนะคะคุณธีปีหน้าเท่าที่ฟังนักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาก็บอกว่าอาจจะต้องรอ2ปี3ปีแล้วแต่สำนักนะคะในสถานการณ์แบบนี้กลยุทธ์แบบไหนแคมเปญแบบไหน ที่เอาชนะใจผู้บริโภคบ้างคะ ตะกี้เรื่อง pricing ไปแล้วใช่ไหมคะยังมีอะไรอีกคะค่ะ
ครับ ผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อือหือ
อย่างที่พี่แอดบอกนะครับผมเห็นด้วยว่า ในจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่บวกแบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะ ใช้กลยุทธ์เนี่ยคือการประคับประคองนะครับธุรกิจในแง่ของ พันธมิตรทางธุรกิจ ในทุกๆภาคส่วนเลยทั้งในส่วนของการผลิตเองแล้วก็ในส่วนของ dealer เราเองนะครับหรือว่าผู้จำหน่ายเองนะครับที่ พยายามที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็
อือหือ
พยายามที่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับคุณภาพของงานบริการเองนะครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์เองนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าอย่างที่เรียนนะครับคือคิดว่าคงไม่มีกลยุทธ์ไหนที่สามารถที่จะทำอะไร ได้ถ้าตราบใดที่เรายังเน้นในเรื่องของการบริการ ในเชิงคุณภาพให้กับลูกค้าของเรานะครับทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่กำลังจะมานะครับก็คงจะเป็นเรื่องของภาพรวมของการ service ลูกค้านะครับทั้งในเรื่องของการขายการบริการน่าจะเป็นกลยุทธ์หลักนะครับเพื่อที่จะต่อยอดหรือว่าเพื่อให้ยั่งยืนมากกว่ากลยุทธ์ที่จะพยายามที่จะทำอะไรในระยะสั้นกับสถานการณ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
อืมค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ายามยากเลยทีเดียวนะในช่วงนี้การทำ marketing ก็ไม่ใช่ของง่ายแล้วแคมเปญในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ค่ะโดยเฉพาะในงาน Motor Expo ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่1ถึง12ธันวา
ครับ
ใกล้เวลาค่ะ
ก็ เช่นเคยนะฮะเพราะอย่าง partner ของเราอีก partner หนึ่งก็คือเรื่องของ Mazda Leasing นะครับก็คือ
อืม
สินเชื่อรถยนต์นะครับก็ Mazda Leasing เองก็เป็น partner ซึ่งเรามีอยู่2ธนาคารก็คือธนาคาร Tisco นะครับแล้วก็ธนาคารธนาชาตินะครับเป็น
อืม
partner ของ Mazda นะครับ ในการปล่อยสินเชื่อรถยนต์เนี่ยเราก็มีแคมเปญนะครับสำหรับในงาน Motor Expo นะครับที่มีดอกเบี้ย 0% นะครับมีในเรื่องของจริงๆแล้วแคมเปญในแง่ของการเช่าซื้อเนี่ยมีเยอะนะครับมีสามารถที่จะปรับได้หลากหลายรูปแบบตามความสะดวกความต้องการนะครับความพอใจของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยสูงหรือดอกเบี้ยต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์ที่มีการปรับได้หลากหลายนะครับตามความพอใจนะครับระยะเวลาในการผ่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า Mazda Leasing ของเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับก็เป็น partner หนึ่งซึ่งเราใช้ พยายามที่จะเน้นในการบริการเชิงคุณภาพเหมือนที่เรียนในแง่ของการเช่าซื้อรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญทางด้านสินเชื่อน่าจะเป็นจุดหนึ่งในงาน Motor Expo นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเรื่อง การขยายเวลารับประกันคุณภาพนะครับเป็น5ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ แน่นอนว่าการซื้อรถไปแล้วการบำรุงรักษาก็ต้องเป็นในการบำรุงรักษาที่สามารถที่จะคุ้มค่าเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของค่าบำรุงรักษานะครับการรับประกันคุณภาพนะครับเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของประกันนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับหรือว่า Mazda Premium Insurance นะครับ Mazda Premium Insurance ก็จะมีความแตกต่างจากประกันภัยทั่วไปเนื่องจากว่าเรารับประกันในเรื่องของคุณภาพของการซ่อมอะไหล่แท้นะครับแล้วก็ผู้จำหน่ายเองก็ต้องใช้ช่างที่ Mazda เนี่ย Certify มาหรือว่าอบรมมาแล้วก็ผ่านการทดสอบจากเรานะครับนอกเหนือจากนั้นเองก็จะมีเรื่องของชุดแต่งต่างๆนะครับ Accessory นะครับหรือว่าเป็นพวก Aero Kit ต่างๆ Accessory หลากหลายนะครับที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับแล้วก็เป็นแคมเปญนะครับอย่างเช่น Mazda 3 เองเนี่ยก็จะมีชุดแต่งที่เราเรียกว่า Kensho นะครับเป็นชุดแต่ง Aero Kit นะครับดีไซน์จาก Mazda นะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่เราเป็นโปรโมชั่นในงาน Motor Expo นะครับก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับก็มีหลากหลายแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ
อืมฟังเพลินเลยค่ะเรื่องของแคมเปญเนี่ยต้องฟังเลย <laughs> นะคะ ก็เรียกว่าจูงใจได้เยอะนะคะถ้าเกิดเป็นแคมเปญดีๆทำให้การตัดสินใจก็เกิดขึ้นได้นะจุดขายเลยทีเดียวนะคะมีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางเพจมิติข่าว เรียนถามคุณดีว่าปีนี้น่าจะเป็นโอกาสของคนซื้อยังไงคะ ผู้บริโภคถามค่ะ
จริงๆต้องเรียนว่าผมคิดว่า ช่วงนี้ค่ายรถหลายๆค่ายมีข้อเสนอที่ดีนะครับหมายถึงว่ามีข้อเสนอที่พิเศษนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าในโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยน่าจะเป็นความพยายามในการที่จะช่วยกันกระตุ้นตลาดอย่างที่เราทราบกันดีว่าต่อให้เศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เกิดการกระตุ้นในทุกๆภาคส่วนโดยเฉพาะการกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะครับไม่ว่าการท่องเที่ยวหรือการจับจ่ายใช้สอยที่ทางรัฐเองก็นั่นก็พยายามที่จะเน้นหรือมีนโยบายดีๆออกมาเนี่ยผมคิดว่าเอกชนเองนะครับรวมถึงรถยนต์เองด้วยก็คงจะช่วยกันผลักดันให้มีข้อเสนอพิเศษนะครับก็ผมคิดว่าผู้บริโภคเองก็น่าจะใช้โอกาสในการที่จะพิจารณานะครับว่าข้อเสนอเหล่านั้นได้ถูกใจหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นโมเมนต์ของการ เลือกนะครับในการเลือกที่สนุกสนานมากขึ้นหรือว่าที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจมากมากกว่าปกตินะครับ
ค่ะดูเหมือนการตั้งราคานี้ก็น่าจะเป็น ราคาที่คุ้มค่านะคะแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสของคนซื้ออันนี้ตอบคำถามคุณพิมพรนะคุณพิมพรถามมา มีท่านหนึ่งเนี่ยอันนี้ คุณทีจะต้องดีใจมากๆเลย นะคุณธีรศักดิ์บอกว่า Mazda ถึงจะทำการตลาดแบบเงียบๆเองเงียบไหมคะ ไม่หวือหวาแบบค่ายรถบางค่ายแต่ก็เป็นแบรนด์ที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาและสเปค เครื่องแถมศูนย์บริการก็ดีมากค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะไม่ทราบคุณธีรศักดิ์ใช้รถ
ขอบพระคุณครับ
Mazda หรือเปล่าคะเรียนถามไป ดีใจเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับเป็นกำลังใจครับ
คุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะมาคุณผู้ฟังมาโดยอัตโนมัติไม่ได้เตรียมกันนะคะขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากเลยนะคะที่มาร่วมแสดงความเห็นต่างๆนะคะอยากให้คุณธีสรุปในช่วงท้ายรายการนะคะว่า
ครับให้กับทีมงาน
Mazda สู้ศึกการตลาดในโค้งสุดท้ายยังไงคะ โดยสรุปค่ะ
โดยสรุปแล้วนะครับเราก็คงจะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่านะครับคำว่าความคุ้มค่าก็คือสะท้อนในเรื่องของ ข้อดีข้อ ดีต่างๆของผลิตภัณฑ์เองความทนทานหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่เราให้เองแล้วก็ความคุ้มค่าในเรื่องของการมีค่าบำรุงรักษาที่ถูกการบริการที่ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของข้อเสนอที่ทำให้เป็นเจ้าของรถใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นกลยุทธ์หลักนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่า Mazda เองเป็นค่ายเล็กๆนะครับเราก็พยายามที่จะใส่ใจในเรื่องของการบริการนะครับพยายามที่จะ เดินหน้าให้ผู้จำหน่ายเราในทำงานในแง่ของการดูแลลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราจะเน้นที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการที่จะดูแลแล้วก็ บริการให้ลูกค้าให้อยู่กับเราได้นานขึ้นและยั่งยืนขึ้นนะครับน่าจะเป็นแนวทางนั้นนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตาม Motor Expo นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพราะว่า มันก็เป็นงานใหญ่งานแรกนะครับหลังที่เราปลดล็อกนะครับแล้วก็อย่างทุกท่านทราบกันดีนะครับว่างาน Expo งาน Exhibition ขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ความการเตรียมความพร้อมต่างๆค่อนข้างมากนะครับปีนี้ก็เช่นกันนะครับก็ผู้จัดงานเองก็ให้ความสำคัญในการ จัดระเบียบต่างๆที่เป็นมาตรฐานสูงมากนะครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ไปที่งานแล้วก็ที่บูธ Mazda ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอย่างมีค่านะครับในงานครับ
ค่ะ สำหรับการจองในงานของ Mazda นี้คือมีพิเศษไหมคะว่าเฉพาะในงานเท่านั้นเนี่ยค่ะ
จริงๆเราเป็นแคมเปญพิเศษเฉพาะในงานนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาเดียวกันเราก็จะให้ทั่วประเทศเช่นกันนะครับเพราะว่าเราก็ยังคงเข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะ
ค่ะ
อยากจะไปเดินทางในที่ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับก็
อยากจะบอกว่า social distancing รักษาระยะห่างไว้ก่อน
ก็จะมีคนอาจจะคนมีความกังวลนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราได้นะครับ
อืม
mazda.co.th ก็จะได้ข้อเสนอเดียวกันกับที่งาน ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นข้อเสนอที่งาน Motor Expo กับที่ dealer ก็คือเป็นข้อเสนอเดียวกันในช่วงของวันงานก็คือวันที่1ถึง12ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพบกันที่บูธ Mazda นะคะที่ Impact เมืองทองธานีนะคะเดี๋ยวพบกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณธีร์มากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่แอดครับ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล